ความปลอดภัยในการทำงานเราสร้างได้ นี่คือศปข.9 สงขลา PODCAST สำหรับคนทำงานเช่นคุณ เพื่อให้มีความปลอดภัยและสุขภาพอนามัยดี วันนี้คุณอยู่กับดิฉันนางสาวปัทม์วรรณ สังข์ช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต 9 สงขลาค่ะ และเราจะคุยกันในหัวข้อเรื่องการทำงานบนที่สูง หรืองานที่ไม่มีจุดยืนค่ะ เรามักจะเห็นคนทำงานบนที่สูงในไซต์ก่อสร้างอาคาร ตึกสูง คอนโด หรืองานทำความสะอาดอาคารต่างๆ งานอื่นๆ เช่น งานติดตั้งป้าย งานทาสี งานเปลี่ยนหลอดไฟ งานติดตั้งเสาไฟฟ้า เดินสายไฟฟ้า หรือติดตั้งสายสื่อสารโทรคมนาคม ส่วนใหญ่แล้วอันตรายหลักจากงานประเภทนี้คือการพลัดตกลงมาเสียชีวิต แนวทางหรือหลักการป้องกันอันตรายมีหลายวิธี ขึ้นอยู่กับลักษณะงานที่ทำและความพร้อมในเรื่องงบประมาณ มีดังนี้ค่ะ วิธีที่ 1 อย่าทำให้เป็นงานที่สูงค่ะ เพื่อที่คนงานจะได้ไม่ต้องเขย่งหรือขึ้นไปยืนบนบันไดหรือไม้ยืน สำหรับบางงานเราทำได้ เช่นงานทาสีผนังห้อง ซึ่งคนงานสามารถยืนบนพื้นห้องที่ก่อสร้างเสร็จแล้วได้ ดังนั้นเราเพียงแค่ดัดแปลงอุปกรณ์ทาสี โดยอาจจะใช้ไม้ยาวต่อพ่วงกับแปรงทาสี เพื่อใช้ทำงานได้ โดยคนงานไม่ต้องใช้บันไดค่ะ วิธีที่ 2 กรณีเลี่ยงไม่ได้ คนงานจะต้องขึ้นไปบนที่สูงเพื่อทำงาน เราจะต้องจัดทำพื้นที่ยืนทำงานให้เขาค่ะ วิธีที่ปลอดภัยที่สุดคือการตั้งนั่งร้าน หากเป็นอาคารใหญ่ พื้นที่กว้าง หรือตึกสูง เรามักจะพบว่าการตั้งนั่งร้านจะใช้งบประมาณสูงค่ะ จึงมีวิธีอื่นๆ ที่เขาเลือกใช้แทนการตั้งนั่งร้าน คือการใช้กระเช้ายกคน แบบยกด้วยรถเครน หรือแบบยกด้วยกว้านไฟฟ้าที่เรียกว่ากอนโดล่า ทั้งนี้การสร้างกระเช้า มาตรฐานของอุปกรณ์และการติดตั้ง จะต้องได้รับการออกแบบ ลงนามรับรองแบบ และตรวจสอบว่าสามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัย โดยวิศวกรผู้ซึ่งได้รับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมตามกฎหมายว่าด้วยวิศวกรค่ะ วิธีสุดท้าย นอกจากจัดให้คนงานมีที่ยืนทำงานอย่างมั่นคงบนที่สูงแล้ว เราต้องมีการป้องกันเพิ่มเติมด้วยค่ะ หลักการคร่าวๆ 2 อย่างคือ 1. ป้องกันการตก และ 2 อาจยอมให้ตกได้ แต่ป้องกันไม่ให้ตกกระแทกพื้นค่ะ การป้องกันการตกมีหลายวิธีค่ะ ได้แก่การจำกัดระยะเคลื่อนที่ โดยให้คนงานใส่เข็มขัดนิรภัยชนิดรัดเอว เชือกนิรภัย และหมุดยึด ซึ่งยึดติดหรือเกาะกับสิ่งก่อสร้างที่มั่นคงแข็งแรง เพื่อให้คนงานเดินทำงานในระยะที่กำหนดเท่านั้น การทำราวกั้นกันตกเหมาะกับบริเวณที่มีคนทำงานจำนวนมากอยู่รวมกัน การป้องกันไม่ให้ตกกระแทกพื้นมีหลายวิธีเช่นกันค่ะ ได้แก่ การให้คนงานใส่เข็มขัดนิรภัยชนิดเต็มตัว เชือกนิรภัย สายช่วยชีวิต อุปกรณ์รับน้ำหนัก การตกยืดหยุ่น อุปกรณ์จับยึดการตก และหมุดยึด การติดตั้งตาข่ายนิรภัย และการจัดให้มีเบาะรองรับค่ะ ในการเกิดอุบัติเหตุของคนทำงาน ส่วนใหญ่มีสาเหตุมาจากหลายปัจจัย ทั้งปัจจัยงานและปัจจัยคน ดังนั้นเราจะต้องพยายามหาวิธีการทำงานที่สามารถป้องกันได้ครอบคลุมครบทุกปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ได้แก่การอบรมให้ความรู้ผู้ปฏิบัติงาน ให้เขาเข้าใจลักษณะอันตรายและวิธีการป้องกันที่ถูกต้อง การเลือกใช้และตรวจสอบวัสดุอุปกรณ์ให้สามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัย มีคุณสมบัติถูกต้องตามลักษณะงาน การจัดให้มีผู้ควบคุมและตรวจสอบผู้ปฏิบัติงานให้ทำงานตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ ตลอดจนผู้บริหารให้ทรัพยากรที่เพียงพอทางด้านงบประมาณ บุคลากร เพื่อดำเนินงานได้อย่างปลอดภัย อย่างน้อยเพียงเราหาจุดยืนให้คนทำงานบนที่สูงได้ เราก็มั่นใจได้ในขั้นต้นแล้วค่ะ ว่าเขาจะทำงานได้อย่างปลอดภัย ขอบคุณที่ติดตามและรับฟังค่ะ ท่านสามารถเข้าไปศึกษามาตรฐานกฎหมายความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กองความปลอดภัยแรงงาน os.labor.go.th หรือติดตามข่าวสารความปลอดภัยจากศปข.9 สงขลา ได้ที่เว็บไซต์ os9.labor.go.th Facebook ศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต 9 ช่อง YouTube ศปข.9 สงขลา และฟัง PODCAST ศปข.9 สงขลา ได้ที่เว็บไซต์ soundcloud.com และเว็บไซต์ anchor.fm